อยากจะเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนหรือแม้กระทั่งคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามก็ให้รักในอิสลามอย่าเอาสิ่งที่เป็นบั้นปลายของเราไปผูกพันอยู่กับเธอคนนั้นชายคนนี้แต่ว่า
I used to be the one that never
อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยให้กำลังใจกับคนที่ตั้งใจในการเรียนศาสนาหรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ครับอาจารย์
ขอเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนนะครับที่ทำงานเพื่อศาสนาของเราการตั้งเจตนาว่าเราจะทำงานที่เรามีความถนัดไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเผยแผ่ความรู้การกระจายสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ที่นำไปสู่ความเข้าใจต่อศาสนาอิสลามทั้งในส่วนที่เป็นของมุสลิมเองหรือคนที่ไม่ใช่มุสลิมเพื่อที่จะได้รู้ถึงเนื้อแท้แห่งอิสลามว่ามีความสวยงามงดงามอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอานิสงส์เป็นการจิฮาดฟีซาบิลิลละห์เป้าหมายก็คือลีอาลาอิกะลิมะติลลาฮิฮิยัลอุลยาเทิดทูนดำรัสของอัลลอฮ์ให้สูงส่งการที่เรามีเจตนารมณ์อย่างนั้นในการทำงานย่อมเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งคุณค่าอันยิ่งใหญ่คือพลานิสงส์ที่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนให้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจตนาเป็นที่ตั้งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนามัลอามาลุบินนิยาตวะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวาอันที่จริงบรรดากิจการทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาเป็นที่ตั้งและอันที่จริงสำหรับทุกผู้ทุกนามนั้นย่อมได้ตามสิ่งที่เขาได้ตั้งเจตนาไว้การที่เราปฏิบัติตนในฐานะที่เป็นมุสลิมประกาศถึงความเป็นมุสลิมมีความภาคภูมิใจในความเป็นมุสลิมและเรามีความภาคภูมิใจต่อศาสนาอิสลามเราเชื่อมั่นในความงดงามของอิสลามและเราก็พยายามแสดงออกด้วยกับพฤติกรรมนะไม่ว่าจะเป็นลักษณะใดก็ตามแต่ให้ผู้คนทั้งหลายได้รับรู้ว่าอิสลามมีความงดงามอย่างไรอันนี้คือการดะวะห์เป็นการเรียกร้องสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการประพฤติปฏิบัติสิ่งที่เป็นอามันที่ซอเลห์ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่ามันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์จะมีผู้ใดล่ะที่มีมัทุรสวาจาอันสวยงามยิ่งไปกว่าผู้ที่เรียกร้องเชิญชวนสู่อัลลอฮ์วะอามิลซอลิฮะและประพฤติปฏิบัติอามันที่ซอเลห์วะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนและประกาศด้วยความภาคภูมิใจว่าแท้จริงข้าพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งจากประชาคมมุสลิม นะเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนเราชำนาญในทักษะด้านใดก็ตามแต่ที่มันนำไปสู่การนำอิสลามไปสู่การรับรู้ของผู้คนทั้งหลายก็จงกระทำไปด้วยใจอันมั่นคงเชื่อมั่นในการเอื้ออำนวยของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท้ายที่สุดแล้วพระองค์ก็จะทรงเตาฟีกพวกเราทั้งหลายนั้นได้รับบั้นปลายที่สวยงามอยากจะเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนหรือแม้กระทั่งคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามก็ให้รักในอิสลามอย่าเอาสิ่งที่เป็นบั้นปลายของเราไปผูกพันอยู่กับเธอคนนั้นชายคนนี้แต่ว่าผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ผูกพันอยู่กับศาสนาของพระองค์ว่านี่เราได้มีโอกาสได้พบสิ่งที่เป็นโชควาสนายิ่งใหญ่แล้วซึ่งแม้แต่ทองคำเต็มผืนหน้าพิภพนี้ก็ไม่สามารถที่จะแลกได้กับการได้รับทางนำนี้ขอทุกคนได้ตั้งมั่นในเจตนารมณ์ของตนอย่าได้ท้อถอยอย่าได้เป็นผู้ที่สูญเสียความหวังในพระเมตตาของพระองค์